ตัว NEO จะมีการลงทุนประมาณ 2,000 กว่าล้านนะครับก็เป็นโรงงานใหม่ซึ่งตัว NEO จะมีการลงทุนประมาณ 2,000 กว่าล้านนะครับก็เป็นโรงงานใหม่ แล้วก็มีข่าวของ NEO นะครับเมื่อวาน NEO เขาก็ออกแถลงเหมือนกันนะครับว่าตัวโรงงานใหม่เนี่ยซึ่งจริงก็อยู่เราก็พูดเรื่องนี้กันมาสักพักแล้วล่ะแต่ว่าก็ถือว่าเป็นการออกข่าวมาก็มาอัปเดตกันละกันก็ภาพรวมๆเนี่ยตัว NEO จะมีการลงทุนประมาณ 2,000 กว่าล้านนะครับก็เป็นโรงงานใหม่ซึ่งจะเป็นลักษณะของ automate ค่อนข้างเยอะเลยนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นการลงทุนเพื่อระยะยาวจริงๆอันนี้ก็อยู่ใน forecast แล้วก็อยู่ใน filing ตอนตั้งแต่ตอนที่ เข้าตลาดแล้วนะครับว่าโรงงานใหม่เนี่ยเขาจะมีการลงทุนค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็จะเป็นเรียกว่าเป็นโรงงานในรูปแบบใหม่เลยแหละเพื่อจะเพิ่ม ตลาดเพิ่มเรื่อง market share แล้วก็เรื่องของส่งออกด้วยนะครับก็จะเน้นๆก็จะเป็นเรื่องของตัว Silver Age นะครับก็เขาก็ตอนนี้ก็เจาะตลาดได้ค่อนข้างดีนะครับถ้ามาดูเนี่ยต้องบอกว่าราคาหุ้นเมื่อวานก็บวกไปได้สักเกือบๆ 2% นะครับ NEO ก็ปิดเมื่อวาน 29.5 ต้องบอกว่า ราคามันลงมาค่อนข้างเยอะในช่วงที่ผ่านมาซึ่งเป็นการกังวลกันมากเกินไปนะครับสำหรับเราเนี่ยเรามองว่าโดยจริงๆแล้วเนี่ย fundamental ของ NEO เนี่ยยังค่อนข้างดีอยู่นะครับก็คาดเอามา recap ให้ฟังอีกทีแล้วกันว่าไตรมาสที่4เนี่ยคาดกำไรเนี่ย259ล้านนะครับก็บวกเยอะทั้ง year on year แล้วก็ยังบวก 12% Q on Q ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับก็รายได้จะเป็นประมาณสัก 2,500 ล้านนะครับก็เป็นเรียกว่าเป็น new high เลยสำหรับบริษัทนะครับก็เป็นไปตามเป้าที่บริษัทวางไว้ว่าจะพยายามเจาะตลาดมากขึ้นแล้วก็ไปแย่ง market share มากขึ้นก็ทำได้โดยเฉพาะในกลุ่ม Silver Age แล้วก็เรื่องของตัวของสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับ ไตรมาสหนึ่งเนี่ยอาจจะมีการชะลอตัวบ้างนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องของ off season มีวันหยุดมากอันนี้ก็เป็นไปตาม seasonal อยู่แล้วนะครับแล้วก็มีเรียกว่าค่าใช้จ่ายที่เขาจะพยายามไปต่างประเทศส่งออกมากขึ้นเพราะว่าต้องยอมรับปี 2024 เนี่ยการส่งออกเขาไม่ได้เข้าเป้าเท่าไหร่นะครับก็ต่ำกว่าที่เคยคาดการณ์กันไว้ก็ปี 2025 ก็น่าจะลุยเพิ่มเติมก็จะมีค่าใช้จ่ายในการพวกหา distributor เข้าไปลงใน modern trade อะไรต่างๆเนี่ยเพิ่มขึ้นสำหรับต่างประเทศนะครับแต่ว่าก็เชื่อว่าถ้าลงนี้ไปแล้วระยะยาวเนี่ยน่าจะยังโอเคนะครับแล้วก็มีเรื่องของ product mix ด้วยนะครับเดี๋ยวก็ต้องลุ้นกันแต่ไตรมาสหนึ่งก็ เชื่อว่ายังกำไรค่อนข้างโอเคอาจจะลดลง Q on Q นิดหน่อยนะครับคำแนะนำเราก็ยังเป็นซื้อนะครับเป้าหมายราคาอยู่ที่ 46.75 NEO นะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน consumer staple ที่เราชอบนะครับแล้วเชื่อว่าปี 2025 ก็น่าจะยังทำกำไรได้ค่อนข้างโอเคอยู่เลย อีกเรื่องเมื่อวานนะครับฮือฮาพอสมควรเลยนะครับก็ไม่แน่ใจได้ตามกันหรือเปล่าก็ทาง Miss Grand นะครับ MGI นี่ คุณณวัฒน์นะครับซึ่งเป็นประธานเนี่ยก็ออกมาแถลงนะครับได้ซื้อลิขสิทธิ์ของ Miss Universe มาอยู่ในมืออีกอันหนึ่งแล้วนะครับก็จ่าย180ล้านบาทให้กับทาง JKN นะครับอันนี้ก็ถือว่า ตรง 180 ล้านเนี่ย 30 ล้านจะมาจากทุนหมุนเวียนของบริษัท แล้วก็ 150 ล้านเนี่ยก็คือจะกู้จากคุณณวัฒน์แทนนะครับ ก็เป็นการลงทุน เรียกว่าเข้าไปสู่ระบบนางงามเต็มตัวเลยนะครับ ทั้ง Miss Grand เองทั้ง Miss Universe ก็จะอยู่ในมือของ MGI แล้วนะครับ ต้องบอกว่าหลังจากที่ประกาศเมื่อวานเองเนี่ย ราคาหุ้นชน ceiling เลยนะครับ บวกไป 30% เลย บวก 3.5 บาท ปิดที่ 14.9 นะครับ แต่เอาภาพนี้มาให้ดูก็คือว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยถ้าตั้งแต่เข้าตลาดมานะครับ ก็ต้องบอกว่าราคามันเคยพุ่งขึ้นไปที่เกือบ70 บาทเลยนะครับ ก็ช่วงหลังๆก็มีข่าวนู่นข่าวนี้เข้ามาก็ค่อยๆลงมาเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าหลังจากที่รวมได้ Miss Universe เข้ามาเนี่ยก็ถือว่าราคาก็ดีดกลับขึ้นมาที่ 14.9 นะครับ ก็ น่าจะเป็น positive sentiment ต่อเนื่องได้อยู่นะครับ ก็การที่ได้ ลิขสิทธิ์ของนางงามเข้ามาอยู่ในมือทั้งหมดเนี่ยก็น่าจะทำให้การบริหารจัดการเนี่ยดีขึ้นนะครับ แล้วก็ ตัว MGI มันจะมี warrant ด้วยนะครับเมื่อวาน warrant เนี่ยบวกไป 100%เลยนะครับ ติดตามดูช่วงบ่ายอยู่เหมือนกัน ก็ถือว่าเป็นตัวที่ร้อนแรงมากในช่วงบ่ายนะครับ MGI